อาหารเขาตรงอย่างเดียว ถนนเขาโล่งด้วยค่ะ เขาก็รู้สึกโตไวและต้นไม้ของเราจะสวยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาในสวนไม้ป่าของวารุตาอีกแล้วนะคะ ต้นไม้ บางครั้งเราต้องช่วยตัดตกแต่งกิ่งเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนอย่างเป็นแบบนี้ เห็นต้นนี้เขาไหมคะ แต่เขามีกิ่งก้านสาขาเยอะมากเลยค่ะ วารุตาก็ต้องช่วยตกแต่งเขา นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดตกแต่งกิ่งไม้ป่าเพื่อที่จะให้ไม้ป่าของเรา โตไวค่ะ โตไวก็คือจุดประสงค์หนีหญ้าค่ะ วรุตาอยู่ท่ามกลางแดดต้องขอโทษด้วยนะคะ หน้ามืดไปหน่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการง่ายๆ อันดับแรกอุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ค่ะ กรรไกร แล้วเวลาเราตัดนะคะ จะเห็นว่า กิ่งนี้ มันเป็นกิ่งที่ เห็นไหมคะ มันแตกแง่งออกมาแบบนี้ เราต้องเอาออกค่ะ แล้วก็จะมีกิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เราก็จะตัดออกค่ะ มีกิ่งเล็กๆแบบนี้ ตัดออก เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นตะเคียนทองนะคะ และเวลาตัดนะคะ กิ่งไม้เราก็ ไว้บนพื้นนี่แหละค่ะ เวลาตัดนะคะ เน้นนิดนึงว่าอย่าตัดติดติดติดต้นเขานะคะ ให้ทิ้งช่วงออกมาสักระยะหนึ่งค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเป็นแผล ถ้าเกิดว่าเกิดเชื้อราเกิดขึ้นทำให้ต้นไม้ของเราตายได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ แล้วก็กิ่งนี้วรุตาก็ต้องเอาออกค่ะ เพราะว่าวรุตาอยากจะให้เขามีลำนี้ลำเดียว ก็จะได้ไม่ต้องมาเลี้ยง เดี๋ยวต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นกรรไกรตัวใหญ่กว่าเดิมค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะใช้ตัดสำหรับกิ่งที่ใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับกิ่งเล็กๆค่ะ แล้วเวลาเราเดินเข้ามาตัดกิ่งไม้ตัดตกแต่งกิ่งไม้แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรา วรุตาอยากแนะนำนะคะ อย่าวางบนพื้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตามหาไม่เจอ เวลานั่นก็แขวนไว้บนกิ่งไม้ค่ะ เพราะว่าวรุตาเดินตามหานะโหปวดหัวเลยค่ะ ถ้าแขวนอยู่บนกิ่งไม้เราก็จะเห็นได้ชัดค่ะ มาตัดกันเลยนี่ค่ะ ขาดแล้วใช้กรรไกรแบบนี้ค่ะ แต่เวลาใช้นี่ค่ะ กล้ามแขน <laughs> ต้องแข็งแรงมากๆ ช่วงนี้วรุตาก็ตัดมา สองสาม วันแล้วค่ะ เจ็บไปหมดเลยแบบนานๆมาทำทีก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะกิ่งเล็กๆแบบนี้ก็ตัดออกได้เลยค่ะ กล้องอาจจะไม่ถึง เห็นไหมคะ เริ่มสวยงามละ เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นอีกต้นหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะต้องตัดตกแต่งยังไงก็มีตัวอย่างใน YouTube เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ตัดตกแต่งกิ่งไม้ป่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกกิ่งนึงค่ะ อีกต้นหนึ่ง วรุตาไม่มีคนถือกล้องให้ก็ต้องใช้ ขากล้องแล้วก็ หิ้วไปหิ้วมาแบบนี้ละค่ะ นี่เห็นต้นนี้ไหมคะ นี่กิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาเยอะมากเลยค่ะ ฉะนั้นเราต้องช่วยเขา ตัดตกแต่งให้เขาสวยค่ะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ใช้กรรไกรแบบนี้ได้ค่ะ ตัดกันเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ง่ายๆในการตัดตกแต่งกิ่งต้นไม้ เริ่มสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวดูต้นยางนาต้นนู้นใช่ไหมคะ เขาแบบนี้วรุตาเขาจะตัดค่ะ จะมี หลายๆคนหรือหลายๆช่องก็บอกว่าต้นไม้ป่าก็เป็นไม้ป่าตามธรรมชาติ เราไม่ต้องตัดตกแต่งกิ่งเขาได้ ก็ได้ แต่วรุตาจากที่ทำมาหลายปีแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเราช่วยเขา เขาจะขึ้นลำต้นสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ทำให้เขาแบบ เขาบอกว่า คือไม่ต้องเสียเวลาเอาอาหารไปเลี้ยงตามสวนต่างๆ ก็คือ คือ คือไปเลี้ยงลำต้นให้เขาสวยตรง แล้วก็โตไวค่ะ ไม่ต้องเหมือนกับเราไม่ต้องเสียเวลาแวะนั่นแวะนี่ คือสายตรงอย่างเดียวเหมือนเราขับรถนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงไปเลยแล้ว เมื่อเขาตรงอย่างเดียวนะคะ อาหารเขาตรงอย่างเดียว ถนนเขาโล่งด้วยค่ะ เขาก็รู้สึกโตไวและต้นไม้ของเราจะสวยค่ะ นี่ต้นโน้นเดี๋ยววรุตาก็จะช่วยค่ะ สำหรับต้นยางนาเพราะอยู่ใกล้กับต้นต้นแดงต้นนี้ค่ะ ต้นแดงเขาโตแล้ว ก็เดี๋ยวช่วยกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการตัดตกแต่ง ต้นไม้ป่าเพื่อให้ต้นไม้ของเราสวย เมื่อตัดตกแต่งแล้วก็โตไว เราจะเห็นการเจริญเติบโตของเขาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เราช่วยกันปลูกคนละต้น โลกของเราก็จะร่มเย็นมากขึ้นค่ะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย